มาชมบั้งไฟแสนพี่น้อง บั้งไฟแสนเปิดงาน เอ่อบั้งไฟบวงสรวงพระธาตุบ้านดูนะครับ กำลังรอเวลาครับ บั้งไฟแสนนะ เอาไปเนี่ย อ่าเริ่มนะฮะ เปิดงานเนี่ย บั้งไฟแสน คุณนะครับ โอ้ ชมครับ ยังมันแสกๆ อ่า รอชมครับ สาม สอง หนึ่ง นี่จำแล้ว เออ บั้งไฟแสน ทิ้งยังทีรีเลยอ่ะ บั้งไฟถวายครับ ถวายกูพระธาตุบ้านดูครับ
อ๋อสูงคักแก
เอง เกี่ยวขึ้นเลยวะเนี่ย
อ๋อสูงสูงคักแกเนาะ
สามขึ้นสามร้อยขึ้น
สามสี่ร้อย
โอ้
เบิ่งในทะเลมีว่าจะหันหัวลง
คุณอ่ะ ยังยังไม่สุด ยังไม่สุด อ่า แห่เลย เอา หมอลำกับสิเตยบัดนี้พี่น้อง หมอลำกับสิเตยรถแห่กับสิเตยแล้ว ป๊าดยังบ่ทันสุดอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่ต่ำกว่าสามร้อย สามสอง <laughs> สามร้อยยี่สิบวิประมาณนะครับ พุ่นน่ะเกี่ยวอีกอยู่พุ่นน่ะครับ ยังเกี่ยวอยู่นี่ยังเกี่ยวควันอยู่นี่ ป๊าด พุ่นน่ะยังบ่ทันเบิดอยู่อ่ะบ่ทันเบิดควันอยู่พุ่นน่ะ ป๊าด ยังบ่ทันเบิดควันอยู่ เอาโอเคครับ งานพระธาตุ บ้านดู่ปวดเอ็นคอ <laughs> มาร่วมงานเด้อพี่น้อง วันที่ อะไรก่อนนะ สิบสองมื้อนี้สิบเอ็ดแห่ มื้อสิบสองจูดครับ เป็นยังอยู่ติพุ่นอ่ะ
อิหยังคือสูงสูงแหน่
ตกใส่บุ อ่ารถแห่เตยต่อแล้วครับ
อ่ะ รอบที่สามพี่น้อง หยุดวันนั้นรับพวก
โอเคครับ